เดินตามไทยรักไทยโมเดลนี่ประกาศเอา คุณสุวัจน์จากพรรคชาติพัฒนามาอยู่พรรค เพื่อไทยแล้ว และก็ให้มีการตั้งโต๊ะ เพื่อเตรียม ซื้อ อดีตสสจาก พรรคก้าวไกล นั่นคือ เร่งรัด ให้มีการวินิจฉัยเรื่องยุบพรรคเพื่อไทยประธานโทษครับเร่งรัดให้มีการยุบพรรคก้าวไกลนี่เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง เดินตามไทยรักไทยโมเดลนี่ประกาศเอา คุณสุวัจน์จากพรรคชาติพัฒนามาอยู่พรรค เพื่อไทยแล้ว และก็ให้มีการตั้งโต๊ะ เพื่อเตรียม ซื้อ อดีตสสจาก พรรคก้าวไกล และ เรื่องที่สาม ให้เตรียมการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งใหญ่ หลังการยุบพรรค ก้าวไกล เอาซีกลุงออกจากการร่วมรัฐบาล ถ้าไม่เตรียมการจะมีสามเรื่องนี้เกิดขึ้นพร้อมๆกันได้อย่างไร ต้องเตรียมการครับเรื่องนี้ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะปล่อย ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ การเมืองไม่มีการปล่อย ให้ เป็นไปตามธรรมชาติมีแต่กำหนดกฎเกณฑ์ทั้งนั้น ดังที่จะเห็นได้ว่า เรื่องของนายเศรษฐาทวีสินที่ต้องเผชิญอยู่ทุกวันนี้คนที่ทำให้เกิดขึ้น ก็คือคนที่บอกให้ นายเศรษฐาทวีสิน ตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรี ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ชะตากรรมของคุณเศรษฐาทวีสินที่ไปอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญอยู่ในขณะนี้ เกิดขึ้นจากคนที่บอกคนที่สั่งคนที่บงการ ให้นายเศรษฐาทวีสินตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็น รัฐมนตรี นี่คือคน อยู่เบื้องหลัง เรื่องทั้งหมด คุณเศรษฐาย่อมรู้ดีสิครับว่าใครเป็นคนบอกให้เอาคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรี จะใช่บิ๊กแมวหรือเปล่า อยากให้คุณเศรษฐานี่ บอกให้กับประชาชนทราบหน่อย ว่าที่เขาลือกันว่าคนที่บอกคุณเศรษฐาชื่อบิ๊กแมวนี่ จริงไหม นี่ประชาชนก็อยากรู้ แต่เราก็อนุมานได้ว่านายเศรษฐาทวีสินแม้แต่นายตำรวจติดตามยังตั้งเองไม่ได้นี่รัฐมนตรีทุกคน ก็เป็นอย่างที่เห็นแหละครับอย่างเมื่อวานนี้ นายเศรษฐาทวีสินลงพื้นที่ไม่มี รัฐมนตรีสักคน ไปอยู่ด้วย มาเดียวๆเลย แล้วกลายเป็นข่าวรองเสียด้วยซ้ำ แต่ บิ๊กแมวไป นครราชสีมาไปงานเผาศพคนขับรถไปไหว้ย่าโมไปประกาศเอาคุณสุวัจน์เข้ามาร่วมกับพรรคเพื่อไทย กลายเป็นข่าวใหญ่ สื่อมวลชนแห่กันไปตามบิ๊กแมว รัฐมนตรีของพรรค ไปอยู่ที่นั่นครับ ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง กลาโหม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงวัฒนธรรม กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างๆนานาเต็มไปหมด ไปต้อนรับบิ๊กแมว ที่ จังหวัดนครราชสีมา รัฐมนตรีไปเต็ม แต่เศรษฐาลงพื้นที่เมื่อวานนี้ไปดูปัญหาความเดือดร้อน ของพี่น้องประชาชน ไม่มีแมวสักตัวจากครม.พรรคเพื่อไทยไปต้อนรับนายเศรษฐาแมวตัวเดียวจากครม.ก็ไม่มี นี่ไงครับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ดังนั้นก็ต้องรู้แล้วครับว่าใครเป็นของแท้ เศรษฐาก็รู้อยู่แล้วว่าใครเป็นของแท้ ท่านทั้งหลายครับ ดังนั้น เมื่อกล่าวโดยเห็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น จึง เชื่อได้ว่า บุคคลที่บงการให้นายเศรษฐาทวีสินตั้งพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีและให้นายเศรษฐาทวีสินได้เข้าไปสู่การพิจารณาอยู่ในตะแลงแกงในปัจจุบันนี้ คือคนกำหนดเกมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง กระแสกดดันให้มีการพิจารณาวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกลอย่างรวดเร็วในเดือนมิถุนายน ไม่ว่าจะเป็นการตั้งโต๊ะเพื่อเตรียมซื้องูเห่าจากพรรคก้าวไกล ไม่ว่าจะเป็นการออกคำสั่ง ให้ ปรับเอาสสในซีกของพลเอกประยุทธ์และซีกพลเอกประวิตรออกจากการร่วมรัฐบาล รัฐมนตรีในซีกของพลเอกประยุทธ์ลุงตู่รัฐมนตรีในซีกของพลเอกประวิตรลุงป้อมต้องออก จากการเป็นรัฐมนตรี นี่มันไทยรักไทยคืนชีพนะ ทุกอย่างจะเบ็ดเสร็จ กับเจ้าของพรรค ส่วนที่มีความวิตกกังวลว่า ในวันที่ ยี่สิบเก้า บิ๊กแมว จะถูกอัยการสั่งฟ้องในความผิดคดี อาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วจะไม่ได้ประกันตัว ในวงกินข้าว เมื่อวานนี้ก็ มีการซุบซิบพูดคุยกันและผู้สื่อข่าวก็ถาม ก็ยืนยันชัดเจนครับเป็นไปตามที่อัยการสั่ง อัยการจะสั่งฟ้อง เงินประกันตัวก็มีอยู่แล้วประกันไว้แล้วห้าแสนบาทก็เอาเงินนั้นแหละโยกมาประกันที่ศาล แล้วในวงที่เขาคุยกันเมื่อวานนี้เขาก็บอกว่า ขนาดนักร้องเนี่ย สุทธิพงษ์ฮาร์ดเนี่ย คดีหนึ่งหนึ่งสองเหมือนกันสัปดาห์ก่อนยังได้รับการประกันตัวไปเลย อัยการสั่งฟ้องแล้วไปที่ศาลศาลก็ให้ประกันตัว สองแสนบาท แล้วถ้าย้อนดูทั้งหมด ผู้ต้องหาคดีอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองทุกคน ได้รับการประกันตัวในขั้นพิจารณาคดีทั้งสิ้น นี่เขาคุยกันนะครับ น้องที่เขาไปรายงานข่าวเขาก็ รับทราบมาเขาก็แจ้งมาให้ทราบ ส่วนที่ถูกจับเข้าไปขังไว้อีกเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ได้รับการประกันตัวในชั้นพิจารณาคดี แต่ไปทำผิดเงื่อนไข ในการประกันตัว ศาลจึงต้องถอนประกัน นี่ก็ชัดเจนนะครับเราก็เอาข้อเท็จจริงมา พูดให้ฟัง หากว่าคน ที่อยู่แวดล้อมบิ๊กแมว เชื่อกันอย่างนี้ ว่า ผู้ต้องหาคดี กระทำความผิดกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้าย ต่อ องค์พระมหากษัตริย์ สมเด็จพระราชินี และ องค์รัชทายาท ในการดำเนินคดีในขั้น พิจารณาคดีได้รับการประกันตัวทุกคน บิ๊กแมวก็ต้องได้รับการประกันตัว ไม่ได้วิตกกังวลว่าจะมีคำสั่งฟ้อง หรือ จะไม่ฟ้อง แต่เชื่อว่าเมื่อเป็นไปตามที่อัยการกำหนดให้ฟ้องแล้ว อัยการสูงสุดคนเดิมสั่งฟ้องไว้แล้วมันก็ไม่มีเหตุในการจะไปเปลี่ยนแปลงคำสั่งในวันที่ ยี่สิบเก้า ว่าสั่งไม่ฟ้อง เมื่อไปที่ศาลหลักทรัพย์ก็คือเงินสดจำนวน ห้าแสน บาทที่บิ๊กแมวประกันตัวเองไว้นะก็ไปใช้ที่ศาลได้ศาลก็จะพิจารณาในมาตรฐานเดียวกันที่เคย พิจารณามานั่นคือ ให้ประกันตัวในระหว่าง พิจารณาคดี ในระหว่างที่บิ๊กแมวต่อสู้ว่าตัวเองไม่ได้กระทำความผิด ตามที่อัยการสูงสุดคนเดิมได้ฟ้อง ก็ สู้ไปครับแล้วก็ ให้ประกันตัว นี่เขาเชื่อกันอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ได้เป็นอย่างนี้นั่นแสดงว่าเกิดฟ้าผ่าขึ้นทุกอย่างที่บิ๊กแมวเตรียมการไว้ ไม่ว่าจะเป็นไทยรักไทยโมเดล สร้างสภาวะแวดล้อมกดดันให้ เร่งรัดในการพิจารณาวินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกล พร้อมกับตั้งโต๊ะ เพื่อที่จะเตรียมซื้องูเห่าจากพรรคก้าวไกล โต๊ะเจ้าสัวโต๊ะพี่แจ้ แล้วก็สั่งให้มีการปรับคณะรัฐมนตรีอีกครั้ง หลังการยุบพรรคก้าวไกล โดยเอาลุงตู่สสรัฐมนตรีซีกลุงตู่สสรัฐมนตรีซีกลุงป้อม ออกจากการร่วมรัฐบาลก็จะพังคลืน จุดนี้คือจุดสำคัญครับเป็นจุดสำคัญ ถ้าฟ้อง และได้รับการประกันตัว เกมการเมืองก็จะเดินไป ตามที่บิ๊กแมว วางเกมไว้นั่นคือสร้าง เพื่อไทยให้กลายเป็น ไทยรักไทยโมเดลในอดีต ควบรวมพรรคการเมืองต่างๆ กว้านซื้อสสเข้ามา ไม่ใช่เฉพาะจะซื้องูเห่าจากพรรคก้าวไกลเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมซื้องูเห่าจากพรรคภูมิใจไทยเหมือนกัน พรรคภูมิใจไทยขณะนี้ขั้นตอนเหลือเพียงแค่ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินทำหนังสือยืนยัน มาที่คณะกรรมการการเลือกตั้งว่าเงินที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นบริจาคให้พรรค ภูมิใจไทยนั้นเป็นเงินที่ได้มาโดยไม่ชอบโดยกฎหมาย เหลือเพียงแค่ว่าปปง หรือคณะกรรมการปราบปรามการฟอกเงินยืนยันว่าเงิน ที่หุ้นส่วนผู้จัดการ ห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นบริจาคให้พรรคภูมิใจไทยนั้นเป็นเงินที่ได้มาโดยไม่ชอบโดยกฎหมายซึ่งความเป็นจริงมันก็เป็นเงินที่ได้มาโดยมิชอบโดยกฎหมายอยู่แล้ว เพราะห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่น ถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาว่าเป็นหจก.เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดของนายศักดิ์สยามชิดชอบซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมซึ่งกฎหมายห้ามไม่ให้รัฐมนตรี ไปถือหุ้นถ้าถือหุ้นต้องโอนหุ้นออก ไปให้ สำนักงานดูแลกำกับหุ้นส่วนรัฐมนตรีดูแลนี่ ปิดบังซ่อนเร้นอำพรางไว้ ผิดกฎหมายและห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นกลับไปรับงานจากกรมทางหลวงชนบท หน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมันก็ผลประโยชน์ทับซ้อนก็ผิดกฎหมายหัว เงินที่ได้จากการผิดกฎหมายเงินที่ได้จากการหัวมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วครับและเอาไปบริจาคพรรคการเมืองมันก็เป็นเงินผิดกฎหมาย ที่เข้าไปสู่พรรคการเมืองและเงินนี้ก็จะทำให้พรรคการเมืองนั้นถูกยุบ มันก็แค่นี้แต่ตอนนี้ที่มันช้า มันอืดเหมือนเรือเกลือมันไม่ไปไหนมาไหนนี่เพราะคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.หรืออีกฉายาหนึ่งก็คือแก๊งกวนตีนเนี่ย ล่อเอกสารจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินยืนยันว่า เงินนี้ผิดกฎหมาย ท่านทั้งหลายครับ สถานภาพของพรรคภูมิใจไทยก็อยู่ในขั้นตีทูตเหมือนกัน จ่อที่จะยุบ ดังนั้นการที่จะเดินตามเกม ไทยรักไทยโมเดลนอกจากจะตั้งโต๊ะ ซื้อสส จากพรรคก้าวไกล ที่ถูกยุบแล้ว และก็กว้านเอาพรรค ชาติไทยพัฒนาของสุวัฒน์ลิมตพัลลภเข้ามารวมกับเพื่อไทยและตอนนี้กำลังจีบ พรรค ของบรรหารบุรีนี่ที่มีสิบกว่าเสียงนี่กำลังจีบอยู่เดี๋ยวก็จะประกาศ และ ก็จะ ดำเนินการ กว้านเอาสสจากพรรคภูมิใจไทยที่จะถูกยุบด้วย เพื่อที่จะให้เสียงของ พรรคเพื่อไทยในสภาผู้แทนราษฎรมีเกินกว่าสองร้อยห้าสิบ ท่านทั้งหลายครับ ไม่ใช่เกมที่เขาไม่เคยเล่น เป็นเกม ที่ท่านบิ๊กแมวนี่ท่านเคยเล่นมาแล้วและท่านก็ทำสำเร็จได้สสตั้งสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคน ท่านจึงเชื่อว่า ถ้าทำตามเงื่อนไขที่เคยทำในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และ ปรากฏผลในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อย สี่สิบแปด ท่านก็คิดว่าถ้าทำอย่างนี้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะไปสำลิดผลในการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และลูกสาวของท่าน นางสาวอุงอิงก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี นี่คือทางที่หนึ่ง ทางที่สอง ซึ่งตัวท่านก็รู้อยู่แล้ว ว่าท่านกำลังสุมหัวกับลูกสาวของท่านหลอกต้ม นายเศรษฐาทวีสิน ให้มั่นใจว่าการพิจารณาคดีของ ศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาเป็นคุณกับนายเศรษฐา นั่นคือ จะเข้าอีหลอบที่ท่านเคย ได้รับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บกพร่อง โดยสุจริต ห้าต่อสี่ ท่านก็คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้น ซึ่งผมก็ต้องบอกนายเศรษฐาทวีสินนะครับ ว่าไม่มีใครรับประกันได้ ไม่มีใครมาการันตีได้ว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ จะ กลายเป็นประวัติศาสตร์เดียวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยกับ ของ บิ๊กแมวทักษิณชินวัตรในปี สี่สิบสี่ ก็คือ ห้าต่อสี่ เป็นการกระทำที่บกพร่อง โดยสุจริต อย่าเชื่อนะ แต่ถ้าท่านเชื่อก็ไปเสี่ยงดวงเอาเพราะทุกอย่างจะจบภายในหกสิบวันนี้แหละ ในหกสิบวันนี้ จะต้องมีการอ่านคำวินิจฉัยในเรื่องกรณีนี้แน่นอน ดังนั้นสิ่งที่จะต้องเตรียมการก็คือ รองรับ การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง บิ๊กแมวเขารู้นี่ครับ ถ้าไม่รู้ท่านจะบอกหรือว่าการเมืองเป็นเรื่องลี้ลับ แต่ที่บิ๊กแมวไม่พอใจและเขาต้องออกมาเคลื่อน หลังจากที่เคยพูดว่าขออนุญาตกลับมาเลี้ยงหลานแก่แล้ว เลิกยุ่งการเมืองแล้วแต่วันนี้กลายเป็นว่า มาเดินหน้าเพื่อรวบรวมพรรคการเมืองรวบรวมสสให้เข้ามาอยู่กับเพื่อไทย ให้กลายเป็นพรรคใหญ่ ก็ท่านบิ๊กแมวบอกว่า คู่ดิวไม่รักษาสัญญา หลายคนก็สงสัย ว่าไอ้สัญญาที่มันไปดิวกันที่ลังกาวีเนี่ย มันสัญญากันยังไงแน่ๆฝั่งบิ๊กแมวก็บอกว่าไอ้คู่ดิวลังกาวีมันไม่รักษาสัญญาก่อน เพราะฉะนั้น ทำไมแกจะต้องรักษาสัญญา ไอ้ คนที่ไปดิวกับบิ๊กแมวที่ลังกาวีก็บอกว่าบิ๊กแมวเป็นคนเบี้ยวเป็นคนหักดิว เลยไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนหักดิว บิ๊กแมวก็บอกว่าคุณหักดิวผมก่อน ผมขอไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวนี่เอาผมไปขังไว้ที่โรงพยาบาลตำรวจหกเดือน ท่านทั้งหลาย ทำเรื่องขอพระบรมราชโองการ อภัยโทษบ้างหมด แต่ทำไม มีพระบรมราชโองการออกมาว่าให้ลดโทษ บิ๊กแมวขอพระราชทานอภัยโทษ แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระมหากรุณาธิคุณให้ลดโทษเหลือหนึ่งปี บิ๊กแมวเขาบอกว่าคุณหักผมก่อน ชักสงสัย เรื่องนี้ก็มีเหตุผลนะ เราต้องวางใจให้เป็นกลางเพราะไอ้ที่มันไปเจรจากันนี่มันไม่ใช่ผลประโยชน์ของประชาชน